ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flash-Games TV และในวันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดปิดปุ่มต่อยในเกมซากุระกัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ให้ทุกคนกดไปที่เมนู จากนั้นกดไปที่คำว่า System Setting จากนั้นก็จะสังเกตได้ว่ามีปุ่มคำว่า Hide Attack Button นั่นเอง กดเลยนะครับ ติ๊กถูกออกก็จะเปิดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าจะปิดก็ไปที่เมนูแล้วก็ System Setting เหมือนเดิม จากนั้นก็ติ๊กถูกตรงคำว่า Hide Attack Button เหมือนเดิมนะครับ โอเค และนี่ก็คือเคล็ดลับสั้นๆจากช่อง Flash-Games TV นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Flash-Games TV ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ